สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องสลิสาชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นดวงรายเดือนประจำวันประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือโค้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะดูทั้งเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักก่อนที่จะขึ้นปีใหม่ แล้วก็อาจจะเกริ่นคร่าวๆเกี่ยวถึงกับปีหน้าเนาะเออมันก็จะช่วยส่งต่อกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องการงานนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะ ก็อันดับแรกนะครับ การที่จะดูการงานเนาะเราก็ต้องไปดูว่าภพกรรมะการงานของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะ ก็ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีดาวอะไรเนาะเออมันไม่มีดาวอะไรมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อืมก็ถือว่าทรงๆแหละเออถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะสำหรับในในในภพเรือนการงานนะ แล้วก็ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงกอบโกยของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ก็คือว่าตั้งแต่ สอง ปีประมาณเกือบ สอง ปีที่ผ่านมาเนาะประมาณช่วงมีนาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยก็จะหาเงินได้เยอะมากขึ้นเนาะเหตุผลก็เป็นเพราะว่าดาวตัวเองเนี่ยทำมุมตรีโกณเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับเออแล้วก็มันจะหนักในเรื่องของที่ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะต้องบุกบั่นฝ่าฟันด้วยตัวเองเนาะต้องทำด้วยตัวเองลงทุนหรือต้องลงมือทำด้วยตัวเองถึงจะประสบความสำเร็จมากๆนะครับแล้วก็ด้วยดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยคือดาวพระเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเสาร์เนี่ยมันต้องเกิดจากการฝ่าฟันเนาะเออจะสังเกตได้เลยนะใครที่ราศีมังกรหรือว่าลัคนาราศีมังกรเนี่ยเออถ้าไปกดในเว็บไซต์มาเนี่ยแล้วเป็นลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะเห็นได้ว่าท่านเนี่ยจะเหนื่อยกว่าคนอื่นๆเขานะครับเพราะว่าดาวของประจำตัวตัวเองเป็นดาวพระเสาร์นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่พยายามอืมแล้วก็เป็นคนที่ทำงานหนักเป็นเดอะแบกอยู่ตลอดแหละเนาะแล้วก็ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องทำธุรกิจที่ทำด้วยตัวเองนะเออหรือว่าอาจจะลงทุนคนเดียวไม่มีคนอื่นลงทุนด้วยเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากๆนะครับแต่ถ้ามาดูดวงคร่าวๆเนี่ยก็ต้องไปดูที่ดาวการงานของชาวลัคนาราศีมังกรกันก่อนดีกว่าเนาะก็คือดาวพระศุกร์เออเลขหกนี้เองนะครับนั่นแสดงว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสพลาดจากการทำงานสูงนะเออคลิปมันอาจจะลงก่อนก็ช่วงปลายปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงปลายเดือนเนี้ยชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องใช้ความรอบคอบในการทำงานให้มากๆนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะมีความผิดพลาดจากการทำงานสูงนะแล้วก็ อาจจะมีโปรเจกต์ลับๆอะไรก็อย่าเพิ่งไปบอกเนาะอย่าอย่าพูดเยอะนะครับจนถึงเนี่ยแหละวันที่ห้าธันวาคมนะเออจนถึงวันที่ห้าคมกันเลยทีเดียวนะครับก็คือหลังวันพ่อก็อาจจะพูดเยอะขึ้นได้นะ <laughs> แต่ในช่วงนี้เอกสารสัญญาเออแล้วก็ความลับต่างๆที่เราจะต้องเก็บไว้หรือว่าต้องคิดก่อนพูดให้เยอะๆนะเพราะไม่ไม่งั้นเนี่ยมันจะพาความวินาศมาให้กับการงานของคุณได้เช่นเอ่อหัวหน้าหรือลูกค้าเนี่ยถามว่าจะโปรเจกต์เนี้ยตัวงานเนี้ยจะเสร็จเมื่อไหร่แล้วเราเผลอดันไปบอกเนาะหรือว่าไปบอกความลับกับโปรเจกต์อะไรบางอย่างเนี่ยซึ่งมันอาจจะทำให้คู่แข่งเนี่ยเอามาก๊อปปี้เราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรช่วงเนี้ยจะต้องรอบคอบให้มากๆแล้วก็เก็บเป็นความลับให้เยอะที่สุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องการงานเนาะจนถึงตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงนู่นแหละประมาณวันพ่อห้าธันวาคมนะครับพอหลังจากวันที่ห้าธันวาคมเออดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของการงานของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยก็จะเข้ามามาอยู่ในเรื่องของตัวตนของชาวลัคนาราศีมังกรเนาะมันก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยงานเยอะงานหนักนะ <laughs> งานทับตัวเลยทีเดียวเพราะว่ามาอยู่ในเรือนของตัวเองนะครับแต่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่นะอ่าอาจจะจริงๆอ่ะมันอาจจะใครที่แบบเบื่องงเบื่องานในช่วงปีที่ผ่านมานะแล้วแอบไปสัมภาษณ์หรือหางานมาในช่วงช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนอะไรเงี้ยมันจะมาได้งานก็ได้เนาะหรือว่าใครที่ตกงานอยู่ก็อาจจะมาได้งานในช่วงประมาณหลังวันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปนะครับเออก็จะได้ละแล้วก็อาจจะได้โบนัสอะไรกันช่วงนี้เนาะเออแล้วก็จะไปจนไปสู่การเริ่มต้นใหม่นะครับมันจะเป็นรอบของการเริ่มต้นทำงานใหม่ละเออชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะเริ่มต้นทำงานใหม่เร็วกว่าเพื่อนนะครับเออก็จะเป็นรอบของการทำงานใหม่ละก็คือปลายปีเนี่ยหลายท่านอาจจะเป็นช่วงที่จะต้องเริ่มต้นทำโปรเจกต์หรือทำแผนงานเกี่ยวกับปีหน้าแล้วนะชาวลัคนาราศีมังกรก็จะหนักสุดนะครับในเรื่องนี้นะก็วางแผนกันดีๆเนาะต่อมาแล้วก็จนถึงนู่นแหละหนึ่งมกราเดี๋ยวมันก็จะย้ายได้งานได้เงินเนี่ยเห็นไหมดาวอืมอาจจะได้โบนัสต้นปีหรือไม่ก็ได้งานใหม่ที่เงินเดือนเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นรอบของการการทำงานของชาวลัคนาราศีมังกรเนาะเออก็จะได้เงินที่เข้ามือนะ ได้งานได้เงินเยอะหรือว่าไปเริ่มสัมภาษณ์ในช่วงหลังวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยเราไปได้งานไป confirm ได้งานอีกทีเริ่มต้นงานอีกทีอาจจะเป็นมกราคมปีหน้าอะไรประมาณนี้นะได้เงินเยอะขึ้นนะครับแต่ถ้าจะให้พูดถึงเดือนธันวาคมก่อนเนี่ยนอกจากงานจะเยอะขึ้นแล้วนะครับงานทับตัวแล้วมันก็อาจจะมีปัญหาที่ท่านให้อยากจะให้ท่านออกจากงานกันเลยทีเดียวนะเออเพราะว่ามันมีดาวที่แบบโชคร้ายเออโชคร้ายนิดนึงคือดาวพระอังคารเนี่ยเล็งมันอาจจะทำให้ท่านรู้สึกจู้จี้ถูกจู้จี้จุกจิกกับการทำงานมีงานร้อนงานเร่งงานด่วนเพิ่มเข้ามานะครับก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ยอารมณ์เสียขึ้นมาได้เนาะอาจจะมีแค่นั้นเลยนะอาจจะเนี่ยตั้งแต่หลังวันที่ห้าธันวาคมไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาเนี่ยมันก็อาจจะท่าน หัวร้อนนะอยากจะออกมีความกดดันสูงนะอะไรบางอย่างนะครับในช่วงเดือนธันวาคมเนาะแต่เผอิญเนี่ยแต่ถ้าท่านท่านทำสำเร็จเนี่ยมันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีนะเออมันอาจจะมีงานร้อนงานรีบมาแหละแต่ว่ามันจะเป็นโปรเจกต์ที่ถ้าตัดสินใจรับทำถือว่าโอเคนะครับในช่วงวันที่ห้านะถ้ามันมีงานอะไรเร่งๆมานะตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมไปจนถึงสามสิบธันวาคมเนี่ยหรือว่าตั้งแต่ต้นเดือนธันวาเป็นต้นไปเนี่ยเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นดาวร้ายที่ให้ผลแบบเฉียบพลันแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นดาวลาภะโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรด้วยเออมันก็หมายความว่าถ้ารับงานอะไรในช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะสำเร็จได้แล้วก็นำพาโชคลาภมาให้นะหรือว่าอาจจะมีคนเนี่ยมาเสนองานที่แบบอาจจะต้องรีบรีบคว้าไว้ก่อนเออไม่งั้นเขาจะเหมือนเขารีบหาคนอะไรประมาณเนี้ยก็รับไว้ได้นะแล้วมันจะเป็นงานที่ดีนะครับใครที่กำลังหางานหรือว่ามองหางานอยู่มองหางานใหม่อยู่แล้วชั่งใจนะก็คือเดือนธันวาเนี่ยตั้งแต่หลังวันที่ห้าต้นไปรับได้นะเออมันอาจจะเป็นเข้าไปเนี่ยมันอาจจะโดนจี้โดนอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าจะโดนจี้โดนถามนะแหละว่าแบบแล้วเมื่อไหร่จะเริ่มงานได้อะไรประมาณเนี้ยครับถ้าสำหรับคนที่จะสมัครงานในช่วงนี้นะครับต่อมาเอ่อมันมีดาวเลขห้าโอ้ก็ยังจะต้องระวังแต่ว่ารับรับได้นะแต่ต้องระ ระวังสัญญาด้วยเออโดยเฉพาะถ้ามีหัวหน้าที่เป็นเพศชายเออหรือว่าเพศหญิงก็ได้นะครับที่อายุมากๆเนี่ยก็ให้ระวังไว้ด้วยนะที่แบบเป็นหัวหน้าเพศหญิงหรือเพศชายที่เอ่ออาจจะมีลักษณะบุคลิกค่อนข้างตรงกันข้ามกันเช่นเป็นเพศหญิงเพศชายที่เอ่ออายุมากๆแต่ความคิดความอ่านเนี่ยเป็นเด็กมากๆนะเออเนี่ยก็ให้ระวังบุคคลคนนี้ให้ดีๆนะครับการทำเอกสารสัญญากับผู้ค้ากับคนบุคคลที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ให้ระมัดระวังให้มากๆนะระวังเขาแทงข้างหลังหรือว่าจะนำพาอะไรบางอย่างความผิดอะไรบางอย่างมาให้กับท่านได้เนาะรวมถึงเอ่อคนที่มีอายุน้อยแต่หัวโบราณโบราณอะไรเงี้ยหัวดูเป็นผู้ใหญ่อะไรลักษณะเนี้ยที่มันตรงกันข้ามกันนะครับเนี่ยมันจะให้ระวังบุคคลคนนี้ให้มากๆนะก็จะนำพาแบบปัญหามาให้กับท่านได้แล้วก็ยังจะต้องเอ่อระมัดระวังเรื่องเอกสารก็ยังต้องแบบเก็บปิดความลับเป็นเหมือนเดิมนะไปจนถึงทั้งเดือนละธันวานั้นเออทีแรกนึกว่าจะแบบพ้นพฤศจิกายนแล้วมันจะหายนะมันยังไม่หายนะครับก็ต้องเก็บเป็นความลับอย่าไปพูดเยอะนะไว้ก่อนนะเอาให้ชัวร์ๆท่านถึงจะ confirm หรือพูดออกไปนะครับแล้วก็ให้ระมัดระวังแบบการทำเอกสารต่างๆร่วมมากขึ้นด้วยเพราะว่าดาววินาศเนี่ยก็ยังตีโกนถึงดาวการงานของท่านอยู่เนาะในช่วงเดือนธันวาคมนะครับเออก็เลยต้องต้องระมัดระวังเนาะเออแต่ว่ามันอาจจะเป็นงานสัญญาอะไรบางอย่างที่มีจำนวนเงินเยอะอ่าอันนี้เป็นอันสุดท้ายเนาะเพราะว่ามันมีดาวการเงินมาตีโกนถึงด้วยอ่านี่แหละมันอาจจะมีงานใหม่เงินก้อนใหม่หรือว่าโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะทับตัวแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องเร่งทำแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับเงินที่มันมากพอสมควรนะครับแล้วแต่ว่า การทำเนี่ยถึงแม้จะเห็นเป็นตัวเงินเป็นหลัก เราก็อย่าลืมดูเอกสารสัญญาต่างๆด้วยที่มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นดาวการงานของชาวลัคนาราศีมังกรต่อมาจะเป็นเรื่องการเงินเนาะสำหรับเรื่องการเงินการเงินเราก็ต้องมาดูในภพเรือนกระดุมพระนะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยก็มีเกณฑ์ได้เงินเยอะมาตั้งแต่ปีประมาณช่วงมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสาม มาแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเป็นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีนา สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันก็เป็นปีที่เอ่อนอกจากจะได้เงินเยอะแล้วก็อาจจะใช้จ่ายกับการลงทุนอะไรบางอย่างในระยะยาวในช่วงนั้นด้วยอาจจะซื้อบ้านซื้ออะไรอย่างเงี้ยที่ลงทุนในระยะยาวนะครับที่จะต้องเสียเงินก้อนใหญ่นะเออมันก็ได้เงินเยอะแต่มันก็เสียเงินเยอะเลยนะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนาะตั้งแต่ช่วงมีนาปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาละมันก็ไม่ได้มีความหมายหรือนัยยะอะไรใดๆแอบแฝงนะครับอันดับแรกเนาะเพราะว่ามันก็เริ่มชินแล้วแหละมันเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วไงนานแล้วนะนี่ก็จะสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะต่อมาดาวการเงินของท่านนะครับมาอยู่ในภพเรือนปุตตะอ๋อนั่นก็หมายความว่าใครที่มีลูกแล้วเนี่ยก็อาจจะเสียเงินไปกับการศึกษาค่าใช้จ่ายต่างๆของบุตรเนาะเออใครที่มีสัตว์เลี้ยงก็อาจจะเสียเงินไปกับสิ่งนี้เยอะนะครับในช่วงอีกหลายปีเลยนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยปุตตะมันหมายถึงบุตรลูกน้องบริวารแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนาะอืมถ้าเป็นบุตรเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องเสียเงินเยอะอยู่แล้วนะสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันแต่ถ้าอยากให้ลดค่าใช้จ่ายก็อย่าเลี้ยงสัตว์เยอะนะส่วนลูกน้องเนี่ยก็ลงทุนได้นะครับอืมเนาะแต่ก็ให้ระวังลูกน้องโกงเงินด้วยนะเพราะว่ามันมีดาวเลขห้าดาววินาศนะการโกงเอกสารสัญญาลับๆโกงเงินนะเออตั้งแต่ปลายสิ้นตั้งแต่สิ้นเดือนเมษายนปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะถูกโกงเงินจากลูกน้องจากลูกของคุณก็ได้นะจริงๆลูกคงไม่โกงหรอกแต่แต่ถ้าลูกนิสัยไม่ดีนะที่มันโตๆแล้วเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะครับแต่ถ้าลูกยังเล็กก็อาจจะมีการใช้เงินเยอะไปกับ คดีความก็ได้นะคดีความของลูกของสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังนะเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรก็อย่าระวังไปกัดสัตว์เลี้ยงคนอื่นของของของบ้านอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับชาวลัคนาราศีมังกรมันยังไม่พ้นเกณฑ์เนาะมันจะไปพ้นเกณฑ์อีกทีนู่นน่ะปีหน้าช่วงเมษาปลายเดือนเมษานะครับปีหน้าเข้าพฤษภาอะไรประมาณเนี้ยถึงจะพ้นเกณฑ์ในเรื่องนี้นะช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องลูกเรื่องลูกน้องนะครับแล้วก็ในเรื่องการเงินเนาะก็เนาะแล้วก็แล้วก็ สัตว์เลี้ยงเออให้ระมัดระวังให้ดีนะครับต่อมานี่ไงมีดาวพันธุที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินนะมาอยู่ตรงนี้นะนั่นแหละก็อาจจะซื้อบ้านซื้อรถคันใหม่ก็ได้นะเออเป็นจังหวะครั้งที่สองละเจ็ดปีก่อนนู้นนะ เจ็ดแปด ปีก่อนนู้นอาจจะซื้อบ้านซื้อรถคันนึงไว้อ่าแล้วก็ประมาณปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเออสองพัน ยี่สิบสาม สอง ปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็มาซื้อบ้านซื้อรถอีกทีหนึ่งนะเออแน่ๆเลยนะที่ใช้เงินก้อนใหญ่ที่ผมพูดไปเนี่ยอ่าชาวลัคนาราศีมังกรเรื่องการเงินก็ดูทรงๆนะไม่ได้มีปัญหาหรือว่ามีเกณฑ์อะไรที่มันเพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะอ๋อในมุมเล็งในมุมเล็งเออมันมีดาวด้วยกันอีกสามชุดนะเงินเงินแล้วก็โชคลาภด้วย อันดับแรกมีดาวเลขหนึ่งอ่ามรณะก็อาจจะต้องปีเนี้ยเป็นปีที่ซ่อมแซมหรือว่าไม่ใช่สิในช่วงเนี้ยไปจนช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเนี่ยกลางเดือนธันวาคมก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายแบบอาอาจจะมีเกณฑ์มีโชคลาภเกี่ยวกับอุบัติเหตุเนาะหรือว่าการเจ็บป่วยนะเอาอย่าลืมเอาเลขเหล่านั้นมาเสี่ยงโชคด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเอ่อซ่อมแซมสิ่งใหม่แล้วก็ได้เอ่อซ่อมแซมสิ่งเก่าสิเออหรือว่าซื้ออะไรมาทดแทนนะจริงๆมันก็เป็นโอกาสด้วยนะซ่อมหรือว่าซื้อมาทดแทนในช่วงเนี้ยอะไรหลายๆอย่างมันจะดีเนาะเออหลายหลายท่านอาจจะแบบเออรู้งี้ซ่อมมาตั้งนานและรู้งี้ซื้อมาทดแทนกันตั้งนานและอะไรอย่างเงี้ยมันทำจะมันจะทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้นนะแต่ว่ามันอาจจะต้องเออเสียเงินซ่อมแซมซื้อใหม่ซื้อมามาสร้างนิดนึงนะครับอืมแต่มันจะรู้สึกว่าเออก็ดีละที่ได้ทำเนาะเออมันจะต้องเสียเงินเยอะนะ <laughs> ปลายปีนะชาวชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีดาวเลขสี่สุภะการเดินทางอ่าตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงกลางเดือนธันวาคมเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรมีแผนที่จะเดินทางไกลเนาะหรือเดินทางต่างประเทศนะครับอาจจะเป็นช่วงพักผ่อนท้ายปีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใช้เงินเยอะหน่อยนะถ้าใครก็ถ้าใครที่แบบโอ้เสียเงินไปเยอะแล้วก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับการใช้จ่ายเงินเนาะก็ดูแพลนดีๆนะครับแล้วก็ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยนะยิ่งถ้าเดินเพราะมันมีดาวเลขหนึ่งมาอยู่ด้วยนะเออนั่นแหละมันมีดาวพระอาทิตย์มาอยู่ด้วยนะครับก็ให้ระมัดระวังเนาะถ้าเรื่องให้ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางเนี่ยก็ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับไปจนถึงเอ่อกลางเดือนธันวาคมเนี่ยให้ซื้อประกันทำประกันอะไรเกี่ยวกับรถยนต์ให้ดีๆเนาะแล้วก็เช็คหรือการเดินทางโดยเครื่องบินดีๆนะครับเพราะว่าท่านมีโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุจากการเดินทางไกลเนาะอืมแล้วก็ท่านเนี่ยมีอันอันนี้ต้องซื้อประกันอะไรเตรียมพร้อมเก็บไว้นะทะบงทะเบียนรถอะไรก็ไปต่อให้มันครบนะครับยางเยิงอะไรนะตรวจให้ดีๆเนาะเออแต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็อย่าลืมเอาเลขนั้นมาเสี่ยงโชคต่อมา อีกนิดนึงก็มันมีเกณฑ์เดินทางแหละท้ายปีนะครับอืมไปจนถึงต้นปีหน้านะเพราะว่าดาวแห่งการเดินทางไกลเนี่ยมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เนาะเออมันยังไม่ไม่เคลื่อนย้ายไปไหนด้วยนะครับดาวเลขสี่ก็ยังอยู่ตรงนี้ดาวดวงสุดท้ายดาวพระเกตเลขเก้านะครับเลขเก้าโอ้อย่าลืมเดินทางไกลไปต่างประเทศเสี่ยงโชคเลยนะจะมีโชคลาภทางการเงินเกี่ยวกับเสี่ยงโชคต่างประเทศหรือทางไกลแดนไกลนะครับต่อมามีเลขเก้าอ๋อ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาสักอย่างหนึ่งเนาะเพราะมันมีเลขเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ว่ามันจะผ่านพ้นละถึงสี่ธันวาคมแค่นั้นแหละเออหลังสี่ธันวาคมก็จะผ่านพ้นละมันก็อาจจะมีปัญหาช่วงนี้มันอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเออบางอย่างนะครับเนาะมาสักเดือนสองเดือนแล้วมีปัญหาจุกจิกติดขัดเงินไม่คล่องนะครับแต่หลังวันที่สี่วันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยที่คล่องมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสเสี่ยงโชคแล้วก็ถูกหวยรวยโชคได้นะโดยเฉพาะในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะครับก็เดินทางไปไหนมาไหนไกลๆก็อย่าลืมแวะเสี่ยงโชคลาภกันด้วยนะครับก็ถ้าให้ดีเนี่ยเสี่ยงโชคให้ซื้อหวยหลังวันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นเออหลังวันที่สี่ธันวาคมเป็นต้นไปเนาะในในในที่ในช่วงที่ดาวอริออกเดินทางออกไปแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรต่อมาก็จะเป็นเรื่องความรักความรักผมจะดูเป็นคนโสดแล้วก็คนมีคู่เนาะเป็นลำดับไปอันดับแรกขอดูคนโสดก่อนนะครับสำหรับคนโสดอ่าก็การจะดูเรื่องความรักต้องไปดูภพเรือนปัตตานินะครับคนโสดก่อนนะก็เอ่อมีดาวพระอังคารเออมาอยู่ตรงนี้ประมาณตั้งแต่กลางเดือน กลางเดือนตุลาแล้วมั้งเนี่ยที่หรือปลายเดือนตุลาแล้วมั้งเนี่ยที่ดาวพระอังคารมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะทำให้คนโสดอาจจะเจอคนรักคู่ครองแบบปุบปับเฉียบพลันเออ แล้วก็อาจจะเป็นคู่ที่ดีด้วยนะครับโดยเฉพาะเอ่อมีมีอาจจะมีลักษณะที่เป็นตำรวจไหมทำงานเกี่ยวกับของมีคมเอ่อตำรวจทหารเป็นสถาปนิกอะไรประมาณนี้สถาปนิกเป็นวิศวกรเป็นแพทย์ผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะอาจจะมีเข้ามาเนาะหรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับของมีคมอะไรประมาณนี้เหล็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็การออกแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับตำรวจทหารอะลักษณะแนวๆเนี้ยมันจะอาวุธอะไรเงี้ยเออมันก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะคุณอาจจะเจอคนลักษณะนี้ได้นะครับคนโสดแล้วก็อาจจะเจอคู่แบบปุบปับนะเออแบบปุบปับเฉียบพลันถามว่าถือว่าดีไหมถือว่าดีแต่ท่านอาจจะแบบไม่สานต่อก็ได้นะมันอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ไม่สานต่อนะครับสำหรับคนโสดเนาะแล้วก็ มันจะมาจากเพื่อนฝูงวงสังคมที่ไม่ค่อยสนิทด้วยนะแนะนำนะเห็นไหมมีมีดาวเนปจูนที่เป็นหมายถึงเพื่อนฝูงวงสังคมมาแนะนำนะแล้วก็จะเป็นคนที่ อาอาจจะเจอจากการไปเที่ยวกันเข้าสังคมนะครับเพราะมีดาวราหูตีโกนเข้ามาด้วยเห็นไหมเออดาวราหูมันหมายถึงมึนเมาเทาๆอาจจะชอบเที่ยวการเข้าสังคมปาร์ตี้นะอาจจะไปเจอมามาจากช่องทางนั้นก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ถ้าถ้าเจอในจากสังคมปาร์ตี้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่ลักษณะอายุน้อยกว่านะครับต่อมาเนาะมันก็มี เออเนี่ยอาจจะได้เจอพบรักรักครั้งใหม่จริงๆแหละให้สังเกตเอานะมีเลขสี่ก็อาจจะเจอจากการเดินทางไกลก็ได้นะครับอืมแล้วก็ในช่วงที่เปิดโล่งเนี่ยจะคือหลังวันที่สี่ธันวาคมเนาะช่วงแรกๆมันอาจจะต่อไม่ติดนะครับพอหลังวันที่สี่ธันวาคมเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มต่อติดขึ้นนะเริ่มคุยกันได้มากขึ้นนะครับจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะเจอแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่มีจังหวะหรือว่าเออรู้สึกมันไม่เข้ากันนะครับแต่ว่าหลังวันที่สี่ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเริ่มที่จะสามารถคุยเข้าขากันได้เนาะสำหรับคนโสดแล้วเจอนะเพราะว่าดาวอริเนี่ยมันจะเดินทางออกไปละตั้งแต่วันที่สี่นะครับดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวอริเนาะมันจะเดินทางออกไปละฉะนั้นเนี่ยเป็นทางสว่างแล้วเนาะปลายเดือนเนาะเอองานเยอะอะไรต่างๆมากมายแต่ก็ว่าเรื่องความรักสำหรับคนโสดนะครับก็มีโอกาสปังในช่วงท้ายๆปีนะครับก็เน้นไปตามลักษณะที่ผมบอกเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องความรักอืมต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพสุขภาพอันดับแรกให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุอย่างที่ผมกล่าวไปเนาะเอออุบัติเหตุโดยเฉพาะอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองอุบัติเหตุทางรถยนต์ระวังมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะครับนะของมีคมอะไรเงี้ยให้ระมัดระวังเลยนะยาวนะจนถึงต้นปีอ่ะตั้งแต่เนี่ยตอนเนี้ยไปจนถึงนู่นน่ะไปไปจนถึงต้นปีนะครับให้ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยเนาะรวมถึงของมีคมนะแล้วก็ ชาวมังกรเนี่ยจะมีปัญหาสุขภาพแบบเป็นคนที่ปวดหัวบ่อยนะเป็นไมเกรนนะครับก็ให้ระมัดระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยนะช่วงอ่าแล้วก็ช่วงอ่าจะเข้าปีใหม่เนี่ยเวลาไปเฉลิมฉลองที่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมนะครับก็กินของดีๆดูแลตัวเองด้วยนะเพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ยจนถึงต้นปีเนี่ยมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะเจอปัญหาสุขภาพที่ที่เกิดจากการกินนั่นเองนะครับในช่วงปีนี้อีกอันนึงก็อาจจะมีการเจ็บป่วยภายในเยอะมากขึ้นนะปอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะข้างในนะตั้งแต่อาจจะไม่ค่อยดีท้องท้องลำไส้อะไรเงี้ยระบบขับถ่ายลำไส้ใหญ่อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยดีนะตั้งแต่เมษายนปีหน้านะเอ้ยไม่ใช่ปีหน้าเมษายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็อาจจะเจ็บน่องเจ็บขาบ่อยนะเออเจ็บน่องเจ็บขาบ่อยข้อเท้าอะไรเงี้ยอืมสุขภาพโดยรวมของชาวลัคนาราศีมังกรก็จะมีประมาณนี้นะครับระวังที่สุดคือเรื่องอุบัติเหตุเนาะของมีคมและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของภาพรวมของดวงของชาวลัคนาราศีมังกรประจำวันเอ่อประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโค้งสุดท้ายของปีนี้นั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม